สวัสดีค่ะหมอตานะคะ วันนี้นะคะหมอจะมาตอบคำถามค่ะ ที่คนไข้ inbox เข้ามาถาม เรื่องการเจอแอ่งเลือดใต้ถุงการตั้งครรภ์นะคะ ว่ามันคืออะไรแล้วเราต้องทำอะไรต่อบ้างค่ะ แอ่งเลือดใต้ถุงการตั้งครรภ์นะคะ ก็คือเลือดที่ออกระหว่างผนังมดลูกและถุงการตั้งครรภ์ค่ะ ซึ่งมักจะเจอในครรภ์อ่อนๆนะคะ ในช่วงที่รกกำลังสร้างตัวขึ้นค่ะ แล้วก็มักจะพบบ่อยในครรภ์ที่ทำเด็กหลอดแก้วค่ะโดยที่อาจจะมีอาการเลือดออกหรือไม่มีอาการเลือดออกก็ได้ บางคนอาจจะมาอุลตราซาวด์เจอแอ่งเลือดโดยที่ไม่มีอาการอะไรเลย เพราะฉะนั้นถ้ามากรณีที่เป็นแอ่งเลือดขนาดเล็ก และคนไข้ไม่มีเลือดออกหรือมีเลือดออกแค่เล็กน้อย เมื่อเราติดตามไปแอ่งเลือดนี้ก็จะเล็กลงและก็หายไปได้เองค่ะ อาจจะไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม แต่ถ้าเป็นแอ่งเลือดที่มีขนาดใหญ่ และมีเลือดออกทางช่องคลอดปริมาณมากหรือเลือดออกสีแดงอาจจะเพิ่มความเสี่ยงในการแท้งได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อเจอแบบนี้แล้วเราต้องทำอะไรต่อ ปกติแล้วหมอจะแนะนำให้คนไข้พักค่ะ งดการทำงานหนัก ยกของหนัก งดการมีเพศสัมพันธ์ ใช้ยาตามที่แพทย์สั่ง ซึ่งส่วนมากแล้วจะเป็นกลุ่มยากันแท้งที่มีฤทธิ์ในการคลายมดลูกหรือลดการบีบตัวของมดลูกค่ะ ใครที่มีคำถามก็สอบถามกันมาเพิ่มเติมในคอมเมนต์หรือ inbox ได้เลยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ